บายดีสบายดีหลังจากที่แบบบริลงคลิปไปบ้านหาหกหมื่นแล้วตอนเนี้ยทั้งไปดนแมนเขาก็สิกิีนหอยกรถ๊งนั่งหน่อยแล้วค่อยกรีหอยค่อยหอยอ๋อเนื่องจากว่านี่เนาะนั่งหน่อยนั่งหน่อยรถยังขี่อยู่ตั้งเสียดบันไดเนาะก็เลยซ้ำกับขี้หินเออเจียกล่มน่อยนึงเนาะทลงข่อยบริเลมข่อยเอาขาลงไปใส่ขี้หินขั้นบนเอาขาลงเป็นข่อยลมอืมก็เลยแบบขาไปถึงกขี้หินโอ้เจ็บเจ็บหน่อยนึงเนาะ กระจี๊ยหน่อยนึงไก่หัวใจบ่อเป็นยังรถบ่อเป็นยังดีรถบ่อคอยดีเป็นอ๋อเออเก่ดเดี๋มาเดี๋ยวสิมันสีมีเป็นอะไรเนาะอย่างย่างไปเบิ่งก่อนตั้อไรจะนายกีสีมะเนี่มาทางหงานี่นี่ผ้าผ้าเออป้าอะไรผ้าจะนายอย่างย่างไปเบิ่งก่อนเนาะจังสีมากินเมียงตอนนี้แสงเลยอากาศร้ายมือได้มือนี้แมนสามสีมือมากในฝนตกบินตีน้ำแรกสีหามุ่งฝนมันสีตรงเนาะมือนี้มันบอตก พี่ทำนีมเมนตกุกแนวทุกมือมันเปตนทกตกุกเป็นแบบตุกเมื่คือหนี่คือนี่ขเขาเอินบักงาวะนี่เห็นบอเห็นบอนี่นี่นี่บักงาเนี่ยมันเสีติดักติดส่งดีแต่แต่นี่นีท่างทางทางแล้วอาอง,<ด>างขี่รถนี่เนาะ <c oughs> คือแถวนี้ม, <c oughs> มันก็ซิมมี่เนาะนี่ตามนี่นี่เกินทางน <c oughs> ้ำหรือทางหน้าเนาะนี่ สังเกตเบิ่งอุ่นป่าบางานี่บางหาเต็มเลยแล้วนี่แล้วก็ขี่รถมามันกระเสียหะอะไรตั่นี้นี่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 ประมาณนี้เออมันก็ได้เติมแล้วสุดทางก่อนแล้วมันก็ติดติดทรงเอาก็เลยสิทางทางทางก่อนเนาะสีทางล้ายมือแล้วมือว่านี่ก็ตกมือมือก้อนนังก็ตกตกเลียนมือเลยนะมันตกยามแรงยามแรงมันตกตลอดฝนนั่นกะเร็วดว่าเดินทาง เดี๋วยวต้องมาเจี๊ยบค้าเนเออคือขักเดี๋ยจะไปเคล่คอทนทางขอชิมเค่อทนทายเออโอเค,อเคจะไหนทางน,นึงตอนนี้ไปกินเมียงก่อนเนาะแบบตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่ประมาณสี่โมงเนาะวุ้ยตื่นจากนอนแดงนี่คือเขาอยู่เขาให้มีโคตรงามเลยนี่เขาน้องตัวนี้งามนี่ถ้ามีเขาคือมันสิตายเลยเพราะวนันหนำจิตถั่วมันโอ้โหน้องหนาบว่าเนาะมาหน่อยมาเดีคือเขาเสียงกบเสียงเกียดนี่แสง อากาศทั้งแรกงามสื่นใจนี่ไฮไลท์ของหอคือ,อนี่ตำเมียงคือตำไซชี่ไข่ซอยพระชิงไข่ขามาตำไซประเดกไส่ปลาคามไ่นก็ไส่ปลาคามเตียก,อ,กอืมตอนประเดกมีนะจนไนจีกินสิมี่นี่นนนนนเอาเมนี้บุได้ออกตลาดเด้อเอาเก็บๆอยู่แถวเพื่อนเราหนี่้ามีมะเขือนี่ ปลูกอยู่หน้าบ้านเท่านี้เนาะนี่นั่งลัางมัดล้างนั่งหงอยทางยางเขาเขือนนี่มีมะเขือนี่เป็นรูปรูปเลยแบบเขือนหน่อยมะเดือนี่ก็ได้อีกว่าน่ามากนี่มันอยากแก่เนี่ยนี่มะใบงงยมนี่ก็เแค่นี้มะกะทินนี่ก็นี่เลยนี่นี่นี่ไก่ไก่นี่เอยู่ในหัวเลยเขาเดือดเกิดแถวรังของน้ำเลยมาไหมามาทีกินสีธนบัตหน่อยหนึ่งหมูกร่างอ่อนหนึ่ง

กินเมียงนี่ห้ได้คือตรงจีบประแดกดนะน,นอหอมยุ่มเป็นตอเลย

đây nào mạ, bài, bài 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 bài. không bảy bảy ngon không bảy đại dạng một bữa nào sẽ bữa ăn nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để เ,เห็นมันหรอไอติเห็นอ่ะตัวนี้ตอนปลาแกดกเลยกินเบิ่มตอนนี้นะเดกไปอ่ะอกินมาได้เพี้จังเพี้เจ๋อเลย

ใครพวกท่านเคยลองกินก็นลองไาตำม,มึงเนาะแซ่บแล้วโดนกินเชือน่ะแฉะเขาปัญยากเขาคนต้นตำแบบซอยปันธนี้ไข่ตำใส่ขักพริก สมาค้างเปียกใช่สมาค้างเปียกให้มันมีรสชาตินี่มาค้างเปียกนี่ให้มีมสมุนสมนัดนอย่างใหมึงนู่นอ่ะเราให้ตอนเป,ปียกไป

กรแเ้ the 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 ือกากมมีบดกระเก็มะเขือนี่แหละจระเือมนะเขือยังอีกวะมะเขือมหมวกถิ่นน้ำหมวกมีกันเอืมอืมาม้าวมันมีก็นกินก้อมมีกับ ตอนนั้นน่ะอ่าตอนยังหน่อยลืมปะบอกใบอ่ะพอดตอนหน่อยเ <c oughs> น,นี่ยมันยัมีใบสมล้มนะใบสมลมมันจะอยู่แถวโพดน่ะนะเขาดำหน้ำอันสิบยามฝนนี่ป <c oughs> ลาดีกินกับใบสลมลมกับแซลกันใบสมล้มนะครับหมึกเดือนในทีเด็ดครับ เห็นป่ผมทาน,นาอะไรเนี่ยทำนี่เนาะก็คือชีหามือหกมือมากเลยลงคลิปค่อยค่าอัดเพลงเพลงใหม่สีค่คนโซมาน่า ทีเจมจเอ็กทูแล้วก็บ, ye, บ,าบากิ๊กไนรู้ป่าแบบคืออ่าเพียงแล้วๆตอนนี้มีแต่กำลังขันอยู่ขันตอนมิกแล้วก็สุดท,ท้ายเอ็มบีว่าที่ตอนนี้ว่าที่อะไรก็เหมือนี้ว่าที่อะไรมือศ่าวมือนีศ่าวหรือศ่าวเอ็ดเนี่ยนนนเนยา,าเนนเนะแล้วก็ชอบแปดมันเสียดขึ้นไปบานเจมซูนยูโน,โนไปหาแขกชอบแปดหรือชอบเก่าเลยแล้วเดานขึ้นไปยังมัน่นทะหูหมืออีกอั่นหนึงขึ้นไปแลังสุดท้ายเอ็มบีเพียงใหม่กันเลย ตก <Okay. S 1> เพชรมีแต่ซ้ำนี่แล้วเนาะฝากติดตามตอนนี้น้องหน่อยกะดีขึ้นได้แล้วเนาะแต่ตอนาอกมามันจะไข่แล้วมันสีนยางแงงาน,นิดนึงก็ได้บริษายเบิโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่ถ้าเบิรงพวกเราเด้อบ๊ายบาย